เราไม่สอนได้ไง สอนแล้วก็ไม่รู้เรื่องนะเพราะมัน ความรู้สึกไม่ได้ไง ใช่ไหมล่ะ ความรู้สึกไม่ได้ก็ไม่รู้แล้ว <laughs> จริงไหมตุ๊
มีคำอธิษฐานช่วยไหมครับ
อธิษฐานช่วยอธิษฐานช่วยทุกคนนะ เห็นก็อธิษฐานทุกคนนะ อธิษฐานได้ก็ได้อธิษฐาน มันอยู่ที่ตัวเขาเองนะ อย่างหงุดหงิดเนี่ย จะไปเปลี่ยนเขาได้เหรอเฮ้ยเลิกหงุดหงิดเขาจะเชื่อไหม เขาก็ต้อง ห่าง คือการสวดมนต์หรือร้องเพลงก็ได้ไม่มันหงุดหงิด พอมันจะหงุดหงิดผัวก็ร้องเพลงเลยหรือไม่ก็สวดมนต์ไปเลย สักพักก็หายแล้ว ถ้าหงุดหงิดไม่เปลี่ยนขึ้นเนี่ยมันก็หงุดหงิดอยู่งั้นน่ะกูจะทำไงดีว่ากูจะอัดมึงดีไหม โอ้ยมึงดีไหมยาวเลย เหมือนโกรธเนี่ยเอา โกรธบ่อยๆเนี่ยเริ่มแล้วเริ่มโกรธบ่อยๆเริ่มพยาบาทเริ่มอาฆาตแล้ว เริ่มอธิษฐานผูกเวรเขาเรียกว่าผูกกรรม สายใหญ่ของกรรมไปนานเลยเพราะความไม่รู้ไง ใช่ไหมล่ะ ก็ถูกแล้ว ทำยังไงก็ได้ให้มันห่างให้มันหนีจากอารมณ์ไม่ดีเนี่ย มันก็อารมณ์เพลิดเพลินไง
ครับ อันนี้ญาติธรรม